สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับดิ สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับชยพลช้างน้อยเมืองอุทัยครับ
ทำไมมันดำอย่างนี้วะ
ก็ ห่างหายกันไปหลายวันครับชยพล ก็อยู่นี่นะครับ ไม่ได้ไปไหน
กินอะไร
ก็เลย ไม่ค่อยได้ถ่ายครับ
โอ้ยนมหมด ไปซื้อนมให้ด้วย
ก็ มา <laughs> ที่ไม่ต้องใช้นมอะ น้ำแดง
มะนาวไงมะนาว
<laughs> เออ <laughs> เช้าไปนู่นครับ ไปไหว้คอกตอนบ้านนามาครับ แต่เขาไม่ได้ถ่ายหรอกเพราะเราจับช้างมั่งอะไรมั่งอยู่กับช้างครับ ก็เลยไม่ได้ถ่าย
บอกน้ำปะล่ะ ที่ไหนที่น้ำวิ่งอ่ะ
ดูครับ ดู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 ทำดูทำดูทำ ดูทำดูทำ
ในร้านเรา
ดูทำเกาะแข้งเกาะขาก็ถ่ายละอีก เรา ผูกยาวครับ โซ่โซ่ยาวเขาเนี่ยผูกยาวหน่อยหนึ่ง ถึงวงถึงวงน้ำร้อนก็เล่นน้ำได้ แต่อากาศโดยทั่วไปไม่ค่อยร้อนครับ ข้างบน ที่ผมบอกว่าเดี๋ยวข้างต้นตอนนั้นใช่ป่ะที่มันที่ปลูกหญ้าแล้วมันมันรก ตัดแล้วมัน มันขึ้นไม่ทันหญ้าพื้น ผมเปลี่ยนใหม่เป็นแพงโกล่าตรงเนี้ย แล้วหว่านแพงโกล่าไปแล้วยังไม่เห็นมันขึ้นเลย ผมก็ไถอีกเนี่ยแทกร่องอีกครับใส่เนเปียเสริมเข้าไปอีก ไม่รู้ว่าหญ้าอะไรขึ้นก็เอาครับต่อไปเนี้ย เนี่ย แต่เดี๋ยวนี้เป็นเนเปียครับ เนี่ย แถบเนี้ยเป็นเนเปียครับ ขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งก็ว่ากันไปนะครับตอนนั้นก็ว่าแล้งตอนนี้ฝนตกจนท่วมครับ นี่ขนาดบนดอนนะครับบนไร่นะ ฝนตกขัง อ่ะ เดี๋ยวให้ดูบนเดี๋ยวให้ดูในไร่ในนาครับ อ่ะตรงนี้ที่ว่าเป็น เป็นแพงโกล่าครับ เนี่ยที่ปลูกเนี่ยครึ่งอัน และอีกครึ่งอันเนี่ยจะปลูกเนเปีย ปลูกมาหกร่องครับ เนี่ย เน่าไปสาม ได้สามนะครับที่เหลือฝั่งนี้เน่าก็เดี๋ยวถ่ายใหม่ครับปลูกใหม่ เมื่อตะกี้โทรสั่งหญ้าสั่งต้นพันธุ์มาแล้ว นะครับ โทรสั่งมาแล้ว ท่อนพันธุ์ เดี๋ยวเราปลูกจนได้ครับไม่กลัว ตอนนี้ฝนลงแล้ว
อ๋อไปให้กำลังใจ
อ๋อทางนู้น
อ๋อส่งไปด้วย
ทางนู้นก็ตัดผมกันครับ ตัดในบ้านครับ น้องตัดให้พี่ เพราะว่าออกไหนกันไม่ได้เนาะตัดกันเอง ตัดกันเองอยู่เอง น้องน้องเอ๋ นะเขาก็ต้มเกี๊ยว ขายแต่วันนี้ตอนนี้ต้มมันกินวันนี้ขายเกี๊ยวได้สัก เกือบสิบกล่องมั้งครับนะกล่องร้อยยี่สิบเป็นเกี๊ยวบางสาย นะครับ ก็ถ้าเผื่อนะฉีดวัคซีนครบแล้วถ้ามันหยุด เบา นะครับมาเที่ยวหาชัยพลก็มีนะครับ มีอาหารรองรับแหละมีหมูกระทะมีเกี๊ยว นะพอได้กิน เนาะ ดูดูดู ยืดยืดยืด ยืดเส้นยืดสายอยู่ใกล้ๆ อืมอืมอืม อืมอืม อืม ทำท่าอะไรเฮ้ย เฮ้ย อุ้ย
ยืนบนถังได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 โดนพ่อถอยเลย เนี่ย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 ปีนปีนแล้วก็ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยเดี๋ยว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 ดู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 เขาดูเขาทำ โอ้จะเป็นพ่อพันธุ์แล้วครับ แผลผลจะเป็นพ่อพันธุ์แล้วครับมีกระดุกกระดุกด้วย มีกระดุกกระดุกด้วย เออ มีกระดุกกระดุกด้วยมีงัดด้วย ต้องออกต้องออกตัวเมียแล้วไงหนู หนูต้องออกตัวเมียแล้วไง ออกตัวเมียอายุสามสิบสี่สิบหนึ่งเชือกรอชัยพลโตขึ้นมาเป็นพ่อพันธุ์ไงหนู <laughs> อีกสิบขวบ
ทำได้อะ
กระซิบตอนนี้เกือบสามขวบไงกระซิบสามก็น่าจะใกล้เคียง อ่าสิบสามสิบห้าตกมันนะใกล้ๆตกมันนะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวพ่อมีเงินเดี๋ยวพ่อจะซื้อเมียมาให้ลูก
เอามาให้เราเลี้ยงเหรอ
เนอะ พ่อมีเงินเดี๋ยวพ่อจะให้พี่สามซื้อเมียมาให้ตัวหนึ่งเชือกหนึ่ง เอาป่ะ เอาป่ะ เอาไหมเอาไม่เอา
ให้ป้าถูกรางวัลที่หนึ่งที่ป้าจะหามาให้
นี่ ป้าบอกถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยป้าจะหามาให้
ถูกไหมตุ๊กแกตกเขาใส่หลังนะตัวเท่าไหร่วะออกอะไรวะ
อ่ะซื้อลอตเตอรี่ยังอ่ะ
ไม่เขาไม่เคยซื้ออะ
ต้องซื้อนะ ถ้าอยากถูกรางวัลที่หนึ่งต้องซื้อลอตเตอรี่
เราซื้องวดหน้านะ เออ
อ่ะ
วันนี้ซื้อไม่ได้ไง
เอเออยากจะขายลอตเตอรี่ขึ้นมาอีก
เอจะขายลอตเตอรี่ไง เอามาที่
ป้าป๋าบอกว่า
เอาพี่เอาเอาปลาเอาใบนึง
งวดละใบ
งวดละใบนึงเอาใบเดียวแล้วป้าไม่ค่อยซื้อหวยเขา
ว่าไง เอาดิก็ปล่อยทิ้งนอนโน่นซะ เอาดิมึงอ่ะ
ไหนมา
ห้วยตกไง
ไอ้โถไปหายก่อนไปไหนขี่เลยไปไหนมาไม่รู้รถน้ำมันหมด ที่รถไม่ติดนี่เนี่ย
เขาทิ้งเลย
ก็ไม่ไปรับดิมืดแล้วว่าถึงก็ไปบ้านอีดำแล้วก่อนเข้ามาเนี่ย
เดินผ่านบ้านก่อน
อีดำปั๊บละมึงนอนโน่นซะ
อ๋ออยู่บ้านพี่กรณ์เขาไม่ไปรับเลยให้นอนนั่นเลย
ไรดำก็ไปเที่ยวไหนไม่รู้เมื่อคืนนี้ไอ้น้องไปก็น่าจะอยู่กับใครไม่รู้
อ๋ออยู่
พร้อมอยู่
อยู่ในบ้านกันหมด
ไอ้ดำอะ
อยู่ในบ้านเนี่ย
นอน
ไง
ทำไมแข็งขนาดนี้นี่
เดี๋ยวใช้นี่เขาก่อนวะ
แค่นี้อะไรวะ
เอ้าเติมตังเข้าไปเมื่อวาน
อ๋อ
เดี๋ยวไม่ต้องจ่าย
ลืม
เติมตังเติมตัง
เติมเงินเติมเงินลืมไม่ได้
โทรศัพท์
กำลังกระจายนี่ พรุ่งนี้ได้อีกร้อยแปดสิบหมดแล้ว
วันนี้ได้กี่เที่ยว
สอง
เสร็จแล้ว
มันเก้าเที่ยว รถสี่คัน
อืม
แต่พรุ่งนี้บ่ายโมงอีกเดี๋ยว คงได้สองเที่ยวห้าไร่ก็คงได้ยังเอ้ยหกไร่ไร่ก็สองเที่ยวก็เกือบได้
อ๋อเจ้าของก็จับหน่อยทำเป็นยืดเจ้าของไม่ไปไม่ยืดเลยกระถังก็ไม่ขึ้น ขึ้นเหยียบหมูซะแล้วลูก
พ่อมัน
ถ้าวงแตกแล้วมึงเอ้ยบาดขาหน้าดูได้เท่า
ไม่บาดอะไรแล้วมันจะลงตามพ่อมัน
มันเป็นหิน ไม่รู้เหล็กยังไง
ก็ดูดินะเนี่ย แค่ปูนใส่กระแตกแล้ว หล่อเสาขึ้นมาเนี่ย
ตรงนี้ไม่มีฝานะคะ
หก
โอ้โห
ถ้าหกโทษว่าไม่มีฝาเลย
ฝา ไม่มีฝาก็ถูกอีกเลยเนี่ยโอ้
เออ
ตายแล้วราคา
สิบ สิบแปดบาทป่ะ
ไม่ได้ราคาเลย
สิบแปดบาทได้ไหม
เซเลย
ไม่ได้ราคาเลย
ไม่ใช่ราคาดูฝากดูมันได้
เท่าไหร่
สิบห้า
ไม่
นี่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 คันครับวันนั้นล่ามยาวแบบเนี้ยเนี่ยล่ามเสาเนี่ยครับแล้วเขาเอาตูดไปถูเสาเนี่ยครับเขาคัน ตูดไปถูเสานี่เลยครับเนี่ย น่าจะคันตูดถูเสาคงจะมัน
แก้วไว้นี้มาดีกว่า พวกที่กินกาแฟให้เก็บแก้วกาแฟมา เอาไว้กินเหล้าไม่ได้ไปเปลืองแก้ว
อ๋อ เขากินเหล้าเขาเอาแก้วนี้
ไอ้แก้วกาแฟเลยตอนเนี้ยใคร ใครกินอเมซอน เรื่อยเนี่ย
ครับยังไง ขับก็มันแก้วกินเหล้าเลย เขาไม่ออกมาเลยพ่อ
หางมาโชว์หน่อย
พ่อเขาเล่า
เนี่ย เท่าไหร่แล้วนะสองคนห้าร้อยไม่เหรอ โอ้ของมองตามต้น
ตัดได้
อืมมา
ก็ไม่ตัดอ่ะ ถ้าออกตัดเขาก็ต้องมาตัดกัน
เนี่ยนะตั้งตัดอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ไอ้นี่แล้ว
ใครมันจะมาโควิดหรอกเขาก็มาทีละคน เอ้าเทียบกันเอาน้ำตู้สิ
เราให้
เราเราก็ตัดงั้นเราก็ตั้งร้านตัดที่นี่เลยต้นมะขามนี่แหละ
ไอ้นี่ เราก็ไม่ต้องถ่ายไปที่
ไม่ต้องไปตัดที่อื่นนะ ให้เขามาตัดที่เนี่ย
เราก็ไม่ต้องถ่ายที่เราก็ตัดเฉพาะพวกๆไปก่อน
เขาไม่ได้เปิดแบบ คนขาจรจากที่อื่นนะใช่ป่ะ
เปิดอย่างหนูนีเงี้ย
เกิดอย่างนั้นไง
มันแล้วเขาออกมาหน้าบ้านแล้วเมื่อวานนะ
อืม ไง อ่าโชว์หน่อยดิ
เขาออกมา
โชว์ข้างไหนเนี่ยโอ้โหข้างไหนแตก
หนูนี หนูนีหรือหนูดี
แตก
หนูนีหนูนี
มีมี
ดีๆ เดี๋ยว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  เดี๋ยวยืดตัว
ไม่ได้เอาลงไว้ให้ด้วยอย่า
ใครลูกมันมีต้มป่าวะ
ให้ใคร
จะอุ่นกูว่าอะไรของมึงวะเออ
อะไรอ่ะ เออเออเออ เออ อืมอืม เราไปจับมัน
ทำอะไร
มันหันมาควับเลย
ไง
อืม
เคยเนี่ยได้ทำคนสองคนเคย
อืม
เคยปะ
เมื่อวานว่าไงตีไม่ตีอ่ะ
เออเมื่อวานไอ้หน่อยก็ไม่ตี
ไหนอ่ะ
กระแทก
แค่เขา
เดินมาแหล่งนี่เดินมาสุดๆ
อืมหันมาแรงต่อไปแล้วโดนตีนะ ตะกี้มือนะ รู้ป่ะ กี้มือนะต่อไปปากอย่างนี้เลยนะหันมาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับสวยๆก่อนสวยก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว ฮะ
ไก่หวีก็เปียกไอ้โอ้
นะฮะ อ่า
ไอ้ที่ขึ้น
สวัสดี
ก็เปียก
นะครับผมขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่รอติดตามรับชมนะครับ
ป้าก็ไม่ได้เอาอันนั้นมา ป้า
กับชยพลช้างน้อยเมืองอุทัยนะครับ ผม
ไอ้น้ำน้อย
สวัสดีเร็ว สวัสดีก่อน สวัสดีเออสวัสดีครับ
ไอ้หนูไปเอาที่ขีดค่ามาดิ